ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ จะมาอัปเดตทุเรียนทำใบชุดที่หนึ่งให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ พี่น้อง หลังจากที่มี อ่า เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้ถามมาอยากดูแล้ว ที่ฉีดสังกะสีไปแล้วก็ นูแท็กนะครับ แล้วก็สูตร ปุ๋ยเม็ดยี่สิบเอ็ด เอ่อยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ดนะครับ ที่ได้ใส่ไปนะครับ อยากจะดูแล้วเขาอยากจะทำตามนะครับ พี่น้อง ก็เลยเลงแน่เพิ่นว่าเอ้าก็บ่เป็นหยังครับให้เบิ่งก่อน ได้สิบกว่าวันนะครับ พี่น้อง ก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าหางป่านะครับ แตกยอดออกมาแล้วนะครับ พี่น้อง อันนี้เขาเขาเรียกว่าหางป่านะครับ นี่ทำใบชุดที่หนึ่ง ชุดแรกนี่ผมจะฉีดทั่วสวนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกมะละกอผลไม้ต่างๆนะครับ พี่น้อง ถือว่าเขาทำได้ผลเกินคาดละพี่น้องนี่ ยอดดูดีสวยนะครับ จากใบ สวยๆงามๆกันเลยครับอ่า อ่าดูจากมะละกอนี่ก็โอ้สุดยอด พูดอ่ะพี่น้องเขียวตึ๊บ นี่นะครับ สวยๆงามๆกันเลยครับพี่น้อง แต่ว่ามือนี้มันฟ้าปิดนะครับ พี่น้องพายุเข้า ตอนนี้ก็ฝนลิ่นอยู่ อาจจะ มืดๆแน่นิดหน่อยนะครับ พี่น้อง อ่า คนทำสวนอาจจะมองออกอยู่เนาะครับ พี่น้อง ออกทุกจุดทุกยอดนะครับ บ่พลาด อ่ะเดี๋ยวจะพาชมก่อนนะครับ พี่น้อง เออฟังนี่จะมองเห็นชัดกว่านะครับ พี่น้อง บ่ย้อนแสง อันนี้มันบางใบก็ออกเพศสลาดแล้วนะครับ พี่น้อง สามต้นลักนี่แหละครับ ที่เฮา จะเอาหมากมันนะครับ พี่น้อง แต่ว่าต้นนี้จะออกซาอยู่ กำลังนะครับ กำลังออก จะเป็น ด่างๆนิดหน่อยนะครับ ก็พอได้นะครับ นี่เพื่อนๆว่าลำต้นมันใหญ่บ่ต้นว่าจะเอานี่ ลำต้นนะครับ ใหญ่นะครับ มันจะมีผลกับต้นไม้อย่างอื่นนำนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นสูตรเร่งใบ อ่าพาชมดูก่อนนะครับเพราะว่ามันมันมีผลกับทุกต้นเลยล่ะครับ แต่ว่ารอบที่สองนะครับทำใบรอบที่สอง จะเป็นสูตรเสมอนะครับพี่น้องบัดนี้ พ่นก็จะเป็นสูตรเสมอ พ่นฮอร์โมนนะครับ ตัวนี้ตัวนี้มันเร็วเกินอันนี้ครับ ขยายไว้ ต้นที่มันเป็นยอดทางปะทุออกมานะครับตอนเขาฉีด มันก็จะ ต้นคือจังต้นนี้นะครับพี่น้องมันก็จะออก ใบมันจะกลางไว้นะครับพี่น้อง ความหมายก็คือเพิ่นจะได้กินอิ่มกินแซ่บของเพิ่นนั่นแหละนะครับ ต้นไม้ก็ได้ ต้นที่อยู่ริมหัวนะครับ จะตายแน่บ่ตายแน่ก็ พุ่งน้ำเขานะครับพี่น้อง อ่ะภาพบ่ชัดดำ นะครับคือสิเห็นอยู่เนาะพี่น้อง อ่าสรุปได้ว่า ทำใบชุดแรกของเฮาประสบผลสำเร็จนะครับพี่น้อง หากผู้ใดจะทำตามก็ทำได้นะครับ เบิ่งอีกต้นหนึ่งนะครับ จะเสียเวลาพี่น้องมากมาย เอาน้ำเขาคือกันนะครับต้นนี้ก็ได้ กำลังนะครับ เพียบเลยเอา คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง อ่าต่อไปก็จะเป็นทำ ชุดใบที่สองนะครับ อ่า กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ พี่น้อง ชุดที่สองจะใส่ตัวไหนนะครับ ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำตัวไหนนะครับ ติดตามไว้นะครับ ก็ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ